สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 26 ตุลาคม 2568 เป็นวันที่ดาวอังคารจะย้ายจากราศีตุลมาที่ราศีพิจิกนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีกุม เดี๋ยวมาดูว่าย้ายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีกุมนะคะ วันที่ 26 ตุลาคมเนี่ยดาวอังคารเนี่ยจะย้ายจากราศีตุลมาอยู่ที่ราศีพิจิก อยู่ที่พิจิกเนี่ยจนถึงที่ 6 ธันวาคม 2018 ทีเนี้ยเขามาอยู่บ้านของตัวเองแล้วเนี่ยดาวอังคารเนี่ยก็คือเป็นเกษตราธิบดี มีความเป็นมีความมั่นแข็งมั่นคงแข็งแกร่งนะ แล้วก็เป็นของตัวคุณเอง แต่ทีนี้ของชาวราศีกุมเนี่ยดาวอังคารคือดาวอะไรของคุณ ดาวเจ้าเรือนอะไร เราก็มาดูว่า ดาวอังคารของชาวราศีกุมคือดาวเจ้าเรือนสหชะกับกัมมะมาอยู่เรือนกัมมะเองเนี่ย สหชะและกัมมะเนี่ย เราก็ดูนะว่า ตัวคุณเนี่ยอาจจะได้จากเรียกว่า จะได้เพื่อนฝูงหรือสังคมรอบตัวคุณเนี่ย ทำให้งานคุณน่ะ มีความสุขความเจริญก็ได้ ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องว่าณเวลานั้นเรามีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นกับเรื่องการงานเรา หรือ มองอีกอย่างหนึ่งอาจจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องการงาน แต่นี่เข้ามาติดต่อกันติดต่ออย่างไรให้ดูของแต่ละคนว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของลูกค้าก็ได้เข้ามาในเรื่องการงานคุณเอง แม้กระทั่งว่าอาจจะมีการ connection จาก สังคมรอบตัวคุณน่ะเข้ามาเกี่ยวข้องการงาน ทีนี้แต่ละคนก็ต้องแตกต่างกันไปตามหน้างานนะคะ แต่พูดง่ายๆว่ามันอาจจะมีเข้ามา จะมากมายหรือน้อยก็อยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนด้วย หรืออาจจะเป็นลักษณะงานตรงนั้นน่ะที่เข้ามาเป็นงานแก้ไขหรือเปล่า ก็ต้องอยู่ที่พื้นเดิมเหมือนกันว่าดาวอังคารคุณเนี่ยได้ตำแหน่งอะไร ถ้ามองงี้ว่าดาวอังคารบางคนอาจจะได้ตำแหน่งเป็น อยู่เรือนอริมรณะวินาศไหมที่จะเป็นปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไข อันนี้ก็ต้องดูแต่คนนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไรกัน หรือบางคนก็อาจจะได้ เพื่อน เหมือนกับ เข้ามาช่วยในเรื่องการงานคุณ เช่นบางคนอาจจะมีการที่คุณต้องไปประสานงานกับใครไหมอย่างเงี้ย อาจจะมีหรือคนอื่นเนี่ยเข้ามาประสานงานกับคุณก็ได้ แต่ก็อยู่ในอาจจะเป็นแผนกอื่นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มันเกี่ยวเรื่องการงานนะพูดง่ายๆแหละ แล้วทีนี้ดาวอังคารเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ กัมมะอยู่ในเรือนกัมมะเหมือนกันเนี่ย การงานคุณน่ะ จะมีความเข้มแข็ง มีความ มั่นคงเกิดขึ้นก็ได้ หรือการงานคุณเนี่ย อาจจะมีให้คนเข้ามา รับผิดชอบเกิดขึ้นได้ หรือบางคนอาจจะมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยความโดดเด่นของแต่ละคนก็แตกต่างกันด้วยเรื่องอาชีพใช่ไหม หรือบางคนเนี่ยการงานคุณเองอ่ะ หรือการเรียนเนี่ยมาเรื่องการเรียนก็ได้ การงานการเรียนเนี่ยนะมันอาจจะคือ บางคนเรียนมาด้านใด ก็จะได้ทำงานด้านนั้นเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ดูแต่คนนะ แล้วทีนี้ ในขณะเดียวกันที่ ดาวอังคารมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ดาวพุธเนี่ยก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน พุธเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ 31 ตุลาคม ให้ดูว่าในกรอบระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาถึง 30 ตุลาคมเนี่ย กรอบระยะเวลานี้ประมาณ 5-6 เดือนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารอยู่ในเรือนพุธหรือพุธอยู่ในอังคารหรือการโคจรของดาวดวงดาวเนี่ยอังคารกับพุธเนี่ย ระมัดระวังเรื่องคำพูดทั้งหมดเลย เรื่องการเจรจาสัญญาต่างๆเอกสารต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานเนี่ย ดูกันให้ดีเพราะมันจะมีจังหวะช่วงนี้ประมาณ 5-6 วันเนี่ย ดวงดาวสองดวงเนี่ยเขาจะ สัมพันธ์ เชื่อมถึงกันมันก็จะมีเรื่องเนี่ยพวกนี้ข้อขัดแย้งข้อเพราะว่าคู่ที่เป็นคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ต้องดูว่า แต่ละคนน่ะจะเจอเหตุการณ์อย่างไรกันบ้าง ทีนี้ถ้าเจอเราก็ดูว่าดาวพุธเองเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะกับดาวเจ้าเรือนมรณะ จรกันเรื่องของการงานคุณเองแล้วก็เรื่องเพื่อนฝูงเนี่ย มันก็บอกแล้วหลายอย่างว่าบางทีอาจจะมีเพื่อนฝูงหรือสังคมคุณเองติเตียนเรื่องการทำงานคุณไหมหรือมีการ อิจฉาริษยาเรื่องการงานคุณหรือเปล่าหรือการงานคุณเนี่ยจะมีการเซ็นสัญญาอะไรกับใครไหม ในกรอบระยะวันนี้ดูเรื่องรายละเอียดเรื่องเงื่อนไขข้อสัญญาต่างๆให้ดีๆหรือบางคนน่ะอาจจะเป็นเรื่องของ บางที กับบุตรบริวารเราเนี่ยแหละ อาจจะมีเรื่องความคิดเห็นที่แตกต่างกันเรื่องการทำงานเองหรือมีการ คุยกันแล้ว แต่ละฝ่ายถ้ามองในฝ่ายเราก่อนฝ่ายเราบางทีเราจะพูดอะไรที่ทำให้คนไม่สบายใจอันนี้คือ จะทำอะไรก็ตามขออย่างเดียวว่า คิดก่อน ว่าสิ่งที่เราจะพูดออกไปเนี่ยจะทำให้คุณไม่สบายใจไหมถ้าทำให้คุณไม่สบายใจเนี่ยเราช่วย หาคำพูดที่ดีๆ ให้ซอฟต์ลงไปหน่อยพูดเพื่อที่จะให้คนอื่นคนที่เขาฟังเนี่ยไม่เสียใจเรามีวิธีพูดยังไงนะเอามองมุมกลับกันบางทีเราเนี่ยอาจจะเจอลูกน้องเรา ติเราบ้างนินทาเราบ้างก็ได้ในเรื่องการงานแต่ลองไปดูนะคะไปปรับเปลี่ยนกันว่ามันจะเป็นเรื่องของอะไร เพราะดาวสองดวงเนี่ย ประมาณ 5-6 วันเนี่ย จะมีช่วงที่องศาเนี่ยเขาสนิท ถ้าองศาเขาสนิทกันเมื่อไหร่ คู่วาทะคู่ขัดแย้งลองไปปรับเปลี่ยนกันใช้ดูนะคะในของแต่ละคนเนาะแต่ทีนี้ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นสิ่งสำคัญเลยคือมันก็มีอยู่2คำแหละที่น้าแนะนำคือคำว่าขอโทษกับขอบคุณเนี่ย คำสองคำนี้สามารถจะช่วยให้ปัญหาที่คุณเจอเนี่ยคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะการเจรจาต่างๆค่อยๆเจรจาอย่าใจร้อน ซึ่งกันและกันคิดว่าปัญหาที่เจอกับทุกคนเนี่ยถ้าทุกคนนะเจอนะเฉพาะคนที่เจอ ปัญหาตรงนั้นน่ะ มันจะเล็กทันทีนะคะก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะ สำหรับชาวราศีกุมก็มีแค่นี้ก็บัญชีคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ